งามมากเลยครับพี่น้องครับ นี้นาข้าวของน้าจรูนที่สามโก้นะครับ จากที่ดินเป็นกรดข้าวยืนต้นตายนะครับ ทุกปีนะข้าวจะได้น้อยมากนะครับ ข้าวยืนต้นตายนะครับ ตอนนี้ใช้เทนเดอร์หมักก่อนนะครับ เทนเดอร์หมักแล้วก็ใช้หว่านใบหยกรองพื้นนะครับใบหยกรองพื้นแล้วก็หว่านด้วยเทนเดอร์ ปรากฏว่าโอ้โหดูครับพี่น้องครับ ดูรวงกำลังจะออกรวงครับ นี่ครับ ไม่มีเพลี้ยแมลงหนอนอะไรมายุ่งเลยครับหนอนแมลงไม่มาเกี่ยวข้องเลยครับพี่น้องครับ อย่างงามเลย อันนี้ข้าวพันธุ์อะไรเนี่ย
กข41
41โอ้41มันต้นใหญ่ขนาดนี้ใช่เหรอ
โดยปกติแล้วมันจะไม่ใหญ่ขนาด
มันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้ไม่สูงขนาดนี้นะ41อ่ะโอ้โหนี่ครับพี่น้องครับ อย่างงามเลยอ่ะโอ้เขียวปึ๊ดเลยเนี่ย ตรงนี้นะฟ้าตรงนี้นะอย่างงามเลยอ่ะนี่ครับพี่น้องเอ้ยดูครับ นี่ครับ โอ้โหนี่ครับ มันต้องอย่างนี้นะครับ ผลงานกิ่งทองใบหยกเทนเดอร์นะครับสามเกลอครับพี่น้องครับสามเกลอนี่ครับ แก้ปัญหาดินเสียดินเค็มดินเปรี้ยว ดินเป็นกรดนะครับ สามารถแก้ปัญหาได้หมดเลยนะครับ เป็นไปได้เลย โอ้โหครับ